โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่อง ช่องอะไรก็ไม่รู้อะ <laughs> เออวันนี้เราก็จะมาเล่นแวมไพร์กันนะครับทุกคน แต่ว่าซื้อก่อน นี่นะครับ ความสามารถของแวมไพร์ รู้ละ ซื้อไปเลย
About food. I'm not picky about food.
โอเคนะครับ วันนี้เราก็จะไปเล่นกันนะครับ เอาบัตรไปก่อน ต้องมีบัตร
Picky about food.
เปลี่ยนบัตรเลย เล่นในโหมดโหมดผู้เชี่ยวชาญดีกว่านะ เออ อืม แล้วก็ไปกันเลย
มันอะไรนะ
เออแต่งตัวให้ดูดีหน่อยดิ อืมชุดใหม่หน่อย ได้เป็นละ เออ เอาแวมไพร์นี่แหละ
Wow, I better hurry before all these good foods expire.
ความสามารถของแวมไพร์ก็จะสามารถดูด ดูดซับความสามารถของคนอื่นได้นะครับ เออ ไม่มีใช่ไหม เลยไม่มีกับดัก อืม เราได้หมูมานะ หมู เราเคลื่อนย้ายมาไว้ที่ตรงนี้นะ ยังไม่มีใครเห็นนะ ถ้ามีเสียงอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ เออ ดูห้องนี้ไว้ อืมเพื่อนเราปาดแล้วอ่ะ ไม่มีใครนะตรงนี้ เดี๋ยวเราก็จะปาดรัวๆบ้างเออ ล่าเลยครับล่าล่าล่า แต่คนอยู่ไหนอ่ะ
คนตายค่ะจนตาย
ชุบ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  ไป รอรอรอเลย ปาดไปแล้วนะเออไม่มีหมอนะเมื่อกี้เราขโมยหมดหมอมาแล้วไง มันก็ไม่ใช่หมอแล้ว ปิดประตูห้องนี้ไปเลย แกทำ quest ที่หนึ่ง เออ น่าจะมีคนอยู่นะตรงนี้เมื่อกี้อะ เฮ้ย นี่เนี่ย เออทำเพื่อน เพื่อนเราทำไมเราเป็นนายอำเภอ
ไปช่วยมัน
ทำเพื่อนเราทำไม เขมือบเลยเขมือบ เย้
อ้าวอะไรวะ
ชนะแล้ว
โอ้เร็วเร็วเกิน
ก็ไม่ยอมไปช่วย
ทำไมบทบาทของอีส้มมา
ไปเอาอีกสักตาแล้วกันทุกคน เออเอาบัตรไปเลยบัตร ไม่ได้บัตรเหรอ ยังไม่มีบัตรเลยอ่ะ เอาบัตรเลยก็ได้นะทุกคน อันนี้ก็เป็นคลิปแรกของผมนะ ไปเล่นอีกตาไป เอาบัตรไปเลย ไปเราได้เป็นละ
Wow, I've gotta hurry before all these good
แนะนำให้เอารองเท้าวิ่งนี้มาแหละดีละ เพราะว่าเรารีบปาด
จะเป็นจะเป็น ของดีชัดชัด เ
เหลืองมันบอกว่ามันเป็นบทบาท
สมวยด้วย
เราก็จะปาดเป็นคนแรกเลยนะ
มี ทหารข้าศึก มนตรี มนตรี
เป็นหมอ เราไปซ่อมไฟกัน คนรายงานศพครับ ไม่รอหมออ่ะทำไมไม่รอหมอ อืม ข้ามไป เผื่อนั่นไง ถ้าเราข้ามเรามีโอกาสได้ที่เพื่อนเราจะอยู่มากกว่านะ ถ้าถ้าเราได้บทบาทจอมตะกะมาเนี่ยมันจะดีมากเลย เพราะว่าถ้าเราเป็นจอมตะกะเรากินเรามวบแล้วทีนี้เราก็ปาดทีเลย รอรอครับรอ รอคนมา ปาดเลย เราแกล้งเราหมอเลย ไม่งั้นเดี๋ยวเราตีเย่นะ อืมมีนายอำเภอนะมีนายอำเภอ
เป็นได้ฉันศึกนะเมื่อกี้ ได้ ม่วนแต่จริงๆมันยิงปุ่มมัน แต่แต่มันเนี่ยมันจะยิงใส่ หมอป่าแล้ว
ทุกคนผมเป็นนายอำเภอเองเดี๋ยวผมจะไปยิงสีฟ้ามิ้นท์ให้ดู
อ๋อตายแล้ว
ทุกคนโหวตข้ามเร็วเดี๋ยวเราจะไปยิงสีฟ้ามิ้นท์ โอ้ย เราว่านะข้ามไปก่อนเดี๋ยวเราไปยิงสีชมพูให้โอเคไหม
ฉันจบแล้วคุณดู
โอเคนะก็ถึงเวลาละถึงเวลาเราต้องชนะแล้วดิ เดี๋ยวเรากินเลยนะเออเรากิน เรากินแล้วทีนี้เราก็ปาด เป็นไง นี่มันคอมโบของแวมไพร์อ่ะเออโคตรง่ายอ่ะ สามสองหนึ่ง มวบ เย่
อ้าว เววามด โอ้โห
ทำไมไม่ได้ เอ็ม วี พี เนี่ยปาดตั้งเยอะ
ตอนนี้ฉันสามารถไปได้ทุกที่
เออ
โอเคครับก็ประมาณนี้นะก็สำหรับสำหรับวันนี้นะก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย